ก็โอเคนะครับ วันนี้พบกับช่องป๋าติมออนทัวร์นะครับ วันนี้จะพา น้องลำบากครับผม ไปขับทดสอบดูครับไปลองเล่น ผมทำโช้คมาใหม่ครับ โช้คมือสองมาจากเพื่อนนะครับ โช้คร้อยสี่สิบครับว่าจะเป็นยังไง นี่สวิกนะครับเนี่ย สวิกนะ ไปเลย ก็เริ่มมีควันนิดๆนะครับรถผมไม่นิดนะเยอะเลย ก็รถ ไม่ตรงนะครับ โอ้ควันไงเลยนะครับ ตอนนี้ ตีนปิดไว้นะจะหน่อยครับควันก็หลายแท้เนี่ย โอ้ควันแท้เนี่ย ไม่กล้าขับเร็วเขาควันเยอะ อันนี้ยังไม่ได้แก้นะครับอันนี้ แผงคอมันไม่ตรง นี่ก็จะเป็นทางไปนะครับไปจะไปนานะครับตัวนี้ จะไปที่ทุ่งนาผมนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ คิดอยากทำก็ทำ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> ประเด็นคือไม่ว่างนะครับผมไปทำงาน คลัตช์คลัตช์มันลื่น โอ้ควันมาก่อน มัน <laughs> ไม่ได้รถกูเลยควัน <laughs> ควันไปเยอะจังเลยครับเนี่ยเป็นหมอกเลย หัวเทียนบอดวะควันลูกรวมเลยเนี่ย นี่ก็ถึงแล้วนะครับ เอ้าเรียบร้อยครับ โรงเรียนจีนแล้วรถผม <laughs> ก่อนอะไรแล้ว เอาเลยครับเอาเลย <laughs> น้ำมันหมดแล้ว โอ้ น้ำมันหมด
น้ำมันหมดนะครับพี่น้อง
กุญแจก็ไม่ได้มาอยู่เฮือนอีกกุญแจก็ได้ โอ้ตายแล้วน้ำมันโอ้จะถ่ายคลิปครับน้ำมันหมด นะ โอ้จบแล้วผม กุญแจก็ไม่ได้เอามาด้วยผม นั่น
พ่อกับบ่าวก้อนกินแหลกอีกเส้นเคย นะเอาน้ำมันไปแบ่งแน่น้ำมันเบิด ให้ลบมาดีเลย
โอ้โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันก่อนนะครับ